ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอ่าหน้าฮ้อนอย่างนี้ต้องกินตำมะม่วงนะครับ นี่เขาจะเอามะม่วงมาตำนะครับ นะครับขบครัวเขา ครับอันนี้เขาจะซอยไอ้อย่างเป็นห้องอย่างก่อนนี่ ขูดขูดมะม่วงเจ้มะม่วงมันเลยนะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใช้มะม่วงเปรี้ยวผสมก็ได้นะครับ มะม่วงมันกับมะม่วงเปรี้ยวครับครับเราจะตำให้ดูนะครับตำมะม่วงร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เอาหน้าไม่กล้าใส่ตัวหน่อย
<laughs> เออออกแน่นอน <laughs> นะครับ ขูดเยอะๆเลยนะครับตำเยอะๆหน่อย วันนี้ตำมะม่วง ครับนี่พักกับครับตำมะม่วงนะครับ
เป็นปัจจัย
จะมีนอคานะครับ กะหล่ำปีนะครับผักแคนะครับ ชะอมนะครับหรือผักละนะครับนี่กับตำมะม่วงนะครับร้อนๆอย่างนี้นะครับ ครับเป็นบรรยากาศ ของร้าน ส้มตำครับวันนี้เขาจะมาอาศัย กิน ตำมะม่วงนะครับร้อนๆอย่างนี้นะครับ เด็กละอ่อนก็มาซื้อนะครับ แบบบ้านๆของเขานะครับ ครับนี่เป็นมะม่วงมันนะครับถ้ามะม่วงส้มนะครับเขาจะเอา
เกลือ
เกลือน้ำเกลือเนาะคั่นเนาะ
เอาเกลือใส่เจ้าคั้นน้ำปั้นน้ำมันออก
อ๋อ ปั้นน้ำออกครับเครื่องปรุงนะครับ นี่อย่างว่า
ปลาแห้ง
ปลาแห้งนะครับปลาร้าแห้งเอาต้องไปผิงไฟก่อนนะครับแล้วมาบดนะครับมาโม่นะครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ พริก พริกแห้งพริกป่นนะครับเนาะ ป่น กระเทียมเนาะ
ใจหอมแดง
เออหอมแดงอ่าใส่หอมแดงด้วยนะครับ หอมแดงซอยแล้วมาคลุก นะครับตำมะม่วงนะครับร้อนๆแบบนี้
ต้องกินตำมะม่วงอีก
<laughs> ตำมะม่วง นี่ยัง
ชูรส ชูรส
ชูรสอ่าชูรสใส่หน่อยครับ ชูรส
น้ำตาล
ตาลปิ๊บนะครับ
มะม่วงมันเลย
อืมม่วงมัน
มันบ่ต้องหวานนัก
อ่า ถ้าเป็นมะม่วงมันมันต้องใส่หวานเยอะครับโอ้โหโอ้โห อ๋อใส่เกลือไปหน่อยนะครับ
นะมะม่วงมาใส่
ครับ ใส่มะม่วงนะครับ ใส่ปลาร้าอะไรบ้างเหรอ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนจะกิน
อ๋อ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับน้ำปลาร้า
ส่วนมากเขาจะบ่ใส่เนาะ
โอ้ ส่วนมากบ่ใส่แหละบ่ใส่ห้าปนแล้วเนาะ
ปลาแห้ง
อ๋อ ครับนี่นะครับ คลุกให้ให้เข้ากันเลยนะครับ เชฟมือหนึ่ง มันเรา <laughs> ครับ เนี่ย โอ้ง่ายแต่
มันจะยาก
เนาะแต่มะม่วง
คนมันค้านหาเครื่องมันบ่ได้
อืม
จิ้มไปละ
ได้ก่อน
จับอะ
จับมาเนาะ เอาแล้วครับ
ถ้าว่าจางเกลือน้อยบ่ฮู้จิ้มไปละ
ฮะ เอาละ
บ่ส้มแม่ยัน บ่ล้ำเนาะ
เป็นม่วงมัน
มันยังบ่ศูนย์เอาม่วงอันนี้ศูนย์
เนาะ สูตรให้น้อยบ่ มันมันนะครับมันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเอามะม่วง เปรี้ยวๆใส่หน่อยเนาะมะม่วงส้มนะครับ ครับมะม่วงมัน ตำแล้วมันไม่เปรี้ยวนะครับเราจะเอามะม่วงที่มันเปรี้ยวๆใส่ซะหน่อย นะครับเอาผสมกันนะครับ นี่นะครับ
หน้าตาเป็นจังซี่ดิ
ตัก <laughs> ก็พร นะครับในครัว <laughs> ในครัวคนเก่ง
อ่า
ครับ นี่ครับเราจะไปชิมดูนะครับตำมะม่วงนะครับ ครับเราจะชิมดูนะครับ ตำมะม่วง ห่อนๆแบบนี้นะครับ ใส่มะม่วงเปรี้ยวไปหน่อยก่อนโอเคครับรสชาติ นะครับผัก ดอกคานะครับ
กลับแล้ว
อืมมันจะเข้ากันนะครับ <coughs> กินตำมะม่วงกับดอกคา นี่นะครับ
ผักละเอง
ผักละ <coughs> หรือชะอมนะครับ นี่เป็นยอดผักแคนะครับ
ใบชะพูดิ
ใบชะพูเนาะ ผักแคหรือใบชะพูนะครับ ครับตำมะม่วงอืม อร่อยนะครับ
แม่ปลาให้
ครับจิ้มผมกำนะครับรสชาติสุดยอด อากาศแบบนี้นะครับอันนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงวันนะครับ
อร่อยหรือยัง
ใบชะพู สุดยอดเลยครับ อร่อย ดอกคาก็อร่อยนะครับ กินกับม่วงกับม่วง ครับผม
รถหมอไทยก็ได้ตัวเก้า
ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เอาเมนูตอนเที่ยงนะครับ
ของง่ายๆ
ง่ายๆ
ตามฤดูกาล
ตามมะม่วงนะครับ จะเข้าฤดูกาลแล้วครับมะม่วงนะครับผม
อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล
ครับ เอออาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลนะครับครับผมชอบครับ ชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันหลังจะมีเมนูใหม่
เมนูมาเรื่อยๆเนาะครับ